นักกีฬาพร้อม อ่าพร้อม ออกขวามือสิครับออกขวามือสีชมพูออกขวามือ อย่าออกซ้ายมืออย่าออกซ้ายมือออกขวามือไปขวามือสีเขียวไปขวามือ ไปขวามือมันอันตรายครับถ้าไปคนละข้างไปขวามือ อ่าเร็ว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 ฮอดใสแล้วเนาะใกล้ไป ใกล้ไป เอาสีแดงฮอดใสแล้วเนาะเอาเอา เอาเอาธงหลุดก็มี เอาเอาเร็ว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 ส่งเร็ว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 เอา นั่งลงสิครับเสร็จแล้วนั่งลงเฮ้แล้วนั่งลง เร็ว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  เล่นให้เสร็จครับเล่นให้เสร็จเล่นให้เสร็จเล่นให้เสร็จ เล่นให้เสร็จเล่นไปให้เสร็จอ่า อย่าทำอย่าทำค้างค้างคาคา ทำก็ทำให้มันเสร็จเนาะ